ระเบียบของโรงเรียนนครสวรรค์ว่าด้วยการรับสมัครเลือกรับเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนและประธานคณะสีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม หมวดที่ หนึ่ง ข้อ สิบสอง ว่าด้วยผู้ลงสมัครคณะกรรมการสภานักเรียนและประธานคณะสีจะต้องได้รับการสัมภาษณ์จากคณะกรรมการการเลือกตั้ง เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตอัดเสียงแล้วก็อัดวิดีโอไปลงเพจ
ครับ
YouTube ของสภาด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญน้องแนะนำตัวได้เลยครับผม
สวัสดีครับ ผมนายรัชตะ ฤทธิสิริวรกุลครับ ชั้นม สี่ทับสิบ เป็นผู้ลงสมัครประธานคณะสีพิณทิพย์เบอร์สองครับ
โอเคครับ พี่อยากทราบว่าทำไมน้องถึงลงสมัครเป็นประธานคณะสีเหรอครับ
เพราะว่าอยากเป็นครับ แล้วก็ไม่มีเพื่อนลงครับ
ทำไมน้องถึงอยากเป็นประธานคณะสีเหรอครับ
เพราะว่าก็อยากลองสักครั้งในชีวิตครับ
พี่อยากให้น้องขยายความว่าอยากเป็นหรือว่าอยากลองได้ไหมครับ
ก็ผมก็อยากลองเป็นประธานคณะสีครับ เพราะว่าเห็นหลายคนก็ได้เป็นมาแล้วก็ได้มีประสบการณ์หลายๆอย่างครับ
แต่น้องรู้ใช่ไหมครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่ลงสมัครแล้วจะได้เป็นง่ายๆ
ครับ
น้องคิดว่าการที่จะได้เป็นประธานสีมันจะต้องแลกมากับอะไรบ้างเหรอครับ
พวกเวลาครับ แล้วก็การทำงานที่เหนื่อยๆครับ
พูดถึงเรื่องการทำงานนะครับ น้องรู้ไหมครับว่าหน้าที่ของประธานคณะสีมีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็พวกควบคุมงานต่างๆครับ แล้วก็ประสานงานต่างๆ
พี่อยากทราบว่าจุดเด่นและจุดด้อยของน้องคืออะไรเหรอครับ
จุดเด่นของผมก็มีความสามารถรอบด้านครับ แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดีครับ แต่ข้อเสียก็คือบางครั้งก็ขี้เกียจครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในบางอย่างครับ
น้องคิดว่าจุดด้อยของน้องจะมีผลกระทบต่องานไหมคะ
น่าจะไม่มีครับ เพราะว่าผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ
น้องหวังว่าน้องจะได้ประสบการณ์อะไรจากการเป็นประธานคณะสีเหรอคะ
น่าจะได้แบบการทำงานที่เป็นระบบครับ
พี่ขออนุญาตย้อนถามนิดนึงนะครับ เออน้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านเนี่ย พี่อยากให้น้องเอ่อขยายให้พี่ดูหน่อยว่าความสามารถแต่ละอย่างที่น้องมีอ่ะใช้อย่างนี้ดีกว่า ยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อยว่าความสามารถรอบด้านที่น้องมีอ่ะมีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็ด้านกีฬา ด้านคอมพิวเตอร์ ด้านการทำงานแบบหลายๆอย่างครับ
พูดถึงจุดด้อยนะครับจุดด้อยของน้องก็คือเอ่ออาจจะขี้เกียจนิดนึงใช่ไหมครับผมตามที่น้องพูดเลยแล้วน้องคิดว่าในอนาคตเนี่ยประธานสีก็ก็ก็จำเป็นที่จะต้องทำงานควบคู่ไปกับสภานักเรียน
ครับ ครับ
น้องตรงนี้น้องรู้ใช่ไหมครับ
รู้ครับ
ถ้าเกิดสภานักเรียนมอบหมายงานให้น้องทำแล้วความขี้เกียจของน้องเนี่ยมันจะทำให้งานของส่วนรวมเนี่ยช้าลงไหมครับหรือว่ามันจะส่งผลเสียต่อส่วนรวมไหมครับน้องจะแก้ไขยังไงแล้วน้องจะทำยังไงเหรอครับ
ถ้าผมได้เป็นผมก็จะปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นครับ เพราะว่ามันมีภาระเพิ่มมากขึ้นครับ
พี่อยากทราบครับว่าเอ่อถ้าพูดถึงคำว่าพินทิพย์เนี่ยน้องจะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกเหรอครับ
นึกถึงสีเลือดหมูครับที่เป็นเอกลักษณ์ของสีพิณทิพย์ครับ
อืมโอเคครับพี่อยากทราบชื่อครูหัวหน้าคณะสีที่ดูแลในคณะสีของน้องได้ไหมครับ
ครู ครูบัณฑิตหรือเปล่าครับ ไม่น่าใช่
อ่าคุณครูหัวหน้าคณะสีพิณทิพย์คือคุณครูบัณฑิตกาลภักดีนะครับ
ครับ
พี่อยากทราบชื่อเอ่อประธานสีของวาระสองปีที่แล้วก็คือประธานสีของปีหกหกแล้วก็ประธานสีของปีหกห้าทั้งสองวาระครับมีชื่ออะไรบ้างเหรอครับ
น่าจะเป็นพี่พงษ์พีระบุตรเสน่ห์ครับ ที่คนจำไม่ได้ครับ
ประธานคณะสีปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือนายภานุกรวงศ์ยะลา แล้วก็ประธานคณะสีพิณทิพย์ปีหกห้าคือนายพงษ์พีระบุญเสน่ห์นะครับ
ครับ
โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้องอธิบายนโยบายของน้องให้พี่ฟังเลยดีกว่าครับ
นโยบายของผมข้อแรกก็คือการสร้างเพจแจ้งพวกค่ายอบรมกิจกรรมภายในหรือภายนอกโรงเรียนครับ ข้อสองก็คือการสร้างไลน์กลุ่มที่จะให้ตัวแทนห้องหรือตัวแทนคณะสีเข้ามาครับ เพื่อแจ้งปัญหาต่างๆ และข่าวสารสำคัญต่างๆครับ ข้อที่สามคือผมจะสานต่อการทำงานของพี่ๆรุ่นเก่าก่อนครับ แล้วก็จะพัฒนาคณะสีให้ดีขึ้นไปครับ
โอเคครับพี่ขออนุญาตถามนโยบายข้อแรกเลยนะครับก็คือการสร้างเพจประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องค่ายอบรมแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับพี่อยากรู้ว่าเพจอันนี้น้องเป็นคนสร้างเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วน้องจะเอ่อกระจายเพจนี้ยังไงให้คนในคณะสีได้ติดตามครบทุกคนเหรอครับ
ก็น่าจะมีแบบการส่งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รู้จักครับ แล้วก็แชร์กันไปเรื่อยๆครับ
คือน้องก็ต้องพึ่งความช่วยเหลือจากคนที่น้องรู้จักถูกไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นแปลว่าน้องก็ไม่ได้เอ่อเหมือน พี่จะว่ายังไงดีอะน้องน้องไม่ได้ใช้แบบเอ่อการวางแผนงานหรือว่าการบริหารของน้องอะกระจายเองคือน้องพึ่ง connection ที่น้องรู้จักก็คือส่งส่งส่งต่อกันและกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันจะครบทุกคนในคณะสีได้ยังไงเหรอครับ
ก็ก็มีการประกาศด้วยครับแบบการที่โปรโมทหรือว่าอะไรต่างๆครับ
ประกาศในไหนเหรอครับ
ก็สมมุติก็เป็นการที่เราไปนี่ไงแบบแสดงตัวครับแล้วก็ให้เพื่อนๆส่งต่อกันครับ
อยากทราบว่าเพจที่น้องจะใช้ประชาสัมพันธ์เนี่ยน้องจะสร้างขึ้นในไหนครับ
ก็ใน Instagram ครับ
และถ้าสมมุติว่ามีน้องบางส่วนในคณะพิณทิพย์เนี่ยไม่ได้ใช้ Instagram ขึ้นมาเนี่ยน้องจะควบคุมกับน้องๆส่วนนี้ยังไงครับ
ก็สร้างเฟซขึ้นมาเพิ่มครับ
งั้นแปลว่าน้องจะมีเพจสองแพลตฟอร์ม
ครับ
ก็คือน้องมีทั้ง ไอ จี แล้วก็เฟซ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันจะไม่ทำให้ยุ่งยากยิ่งขึ้นไปอีกเหรอครับคือน้องต้องตามคนมาติดตามทั้งเพจใน ไอ จี แล้วก็ตามคนมาติดตามในเพจ Facebook อีก
ไม่น่าจะยุ่งยากครับเพราะว่าก็ลงแบบแบบเดียวกันครับแล้วก็ต้องก็ดูแบบว่าความยังไงดีอะแบบความประสบความสำเร็จครับแต่ก็ต้องสร้างทั้งสองแพลตฟอร์มเพราะบางคนก็ไม่ได้เล่น ไอ จี บางคนก็ไม่ได้เล่นเฟซครับ
พี่ขอทราบเพิ่มครับ ถ้าสมมติว่าน้องๆรู้ใช่ไหมครับว่าในคณะสีของน้องเนี่ยมีบุคคลที่หลายต่างประเภทกันไป
ครับ
ถ้าสมมติมีน้องๆที่ไม่ได้ใช้ทั้ง ไอ จี ไม่ได้ใช้ทั้ง Facebook เนี่ยน้องจะจัดการส่วนนี้ยังไงครับ
ก็แจ้งข่าวในไลน์ก็ได้ครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องเล่นไลน์ครับ
น้องคิดว่าเพจที่น้องจะสร้างเนี่ยจะไม่ทับซ้อนกับของสภาใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะทับซ้อนครับก็ของผมก็แค่แจ้งข่าวสารธรรมดาครับ
แต่ว่าข่าวสารบางอันเนี่ยสภาเขาก็เป็นคนแจ้งด้วยนะ
ก็แบบพวก Open House ก็หาอะไรที่แตกต่างก็ได้ครับ
เดี๋ยวน้องรบกวนพูดดังขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับ
เอ่อ
คือที่น้องบอกว่าน้องจะแจ้งใน ไลน์ เนี่ย คือน้องจะสร้างกลุ่ม ไลน์ เพิ่มใช่ไหมครับ
ก็เป็นกลุ่มไลน์ที่แบบตัวแทนอยู่แล้วครับ
คือรวบรวมตัวแทนเข้ามาอีกหนึ่งช่องทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นช่องทางช่องทางเดิมๆครับ
คือรวมตอนนี้มีสามช่องทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อแล้วคนที่ดูแลขออภัยครับคนที่ดูแลทั้งเพจ Instagram Facebook แล้วก็ ไลน์ พี่อยากทราบว่าใครเป็นคนดูแลเหรอครับแล้วก็พี่ขอถามเพิ่มนะครับน้องบอกว่าจะประชาสัมพันธ์ค่ายอบรมแล้วก็กิจกรรมต่างๆใครจะเป็นคนที่คอยติดตามข่าวสารแล้วก็นำมาประนำมาประชาสัมพันธ์ลงในเพจในนโยบายของน้องเหรอครับ
ก็เป็นเพื่อนในห้องครับ
เอ่อเพื่อนในห้องกี่คนเหรอครับ
ประมาณห้าคนครับ
น้องคิดว่าห้าคนเพียงพอไหม
เพียงพอครับ
เออช่วยอธิบายได้ไหมคะว่าแต่ละคนทำอะไรบ้าง
ก็มีคนหนึ่งดูแลเพจแต่อาจจะเป็นสามเพจครับเฮ้ยสองแล้วก็ช่วยๆกันดูแลครับ
น้องคิดว่าห้าคนนี้เขาสามารถพึ่งพาแล้วก็ดูแลทั้งสามแพลตฟอร์มที่น้องจะประชาสัมพันธ์ได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องวัดจากอะไรเหรอครับ
ก็จากที่อยู่ร่วมกันมาครับ แล้วก็ความรับผิดชอบของเขาครับ
แต่น้องรู้ใช่ไหมครับว่าเอ่อน้องอยู่ร่วมกันมาเนี่ยสิ่งที่น้องจะได้ก็คือเรื่องความสนิทก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเป็นทำงานเนี่ยก็ต้องแบ่งแยกนะครับ
ครับ
คือน้องจะรู้ได้ยังไงว่าคนเนี้ยเขาสามารถทำงานได้ถึงแม้ว่าน้องอะจะอยู่กับเพื่อนมาเป็นประสบการณ์เป็นเพื่อนอะไรกันมาเนี่ยพอถึงเวลาทำงานมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับน้องจะดูจากอะไรเหรอครับ
ก็ผมดูจากการที่เขาทำงานหลาย ๆ อย่างครับ เพราะว่าเขาดูมีความรับผิดชอบดีครับ
พี่ขออนุญาตขออนุญาตคือจากการที่น้องสร้างทั้งหมดสามช่องทางใช่ไหมครับน้องใช้เพื่อนแค่กี่คนนะครับที่น้องบอก
ห้าครับ
ห้าคนนะครับซึ่งถ้าสมมุติในกลุ่มไลน์น้องมีคนแจ้งปัญหาเข้ามาเยอะมากรวมถึงทางเพจและ ไอ จี ด้วยน้องจะน้องคิดว่าห้าคนเนี่ยเพียงพอใช่ไหมครับที่จะรับฟังปัญหาจากทางคณะสี
ถ้ามันเยอะเกินก็อาจจะไม่เพียงพอก็ต้องช่วยกันแก้ไขครับ
คือน้องต้องใช้คนในห้องเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องพอจะได้คิดขอบเขตของปัญหาหรือยังคะว่าแบบปัญหาที่จะแจ้งมาเนี่ยขอบเขตมันประมาณไหน
ก็ปัญหาทั่วไปครับ แต่ถ้ามากแบบปัญหาใหญ่เกินไปก็ต้องช่วยกันแก้ไขครับ
แล้วน้องน้องน้องลำดับความสำคัญของปัญหายังไงล่ะคะ
ก็ปัญหาพวกเล็กๆน้อยๆก็ให้เพื่อนๆช่วยแก้ไขกันได้ครับ แต่ถ้าเป็นปัญหาใหญ่ๆก็ต้องช่วยๆกันคิดครับ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินที่น้องจะสามารถแก้ไขปัญหากันเองได้เนี่ยน้องจะแก้ไขตรงนี้ยังไงเหรอคะ
ก็ต้องประสานเพื่อนๆที่เป็นสภาหรือว่าพี่ๆที่เป็นสภาครับ เพื่อให้พี่ๆช่วยครับ
พี่ไปนโยบายข้อที่สามเลยนะครับคือน้องบอกว่าถ้าน้องได้รับเลือกเป็นประธานประธานคณะสีพิณทิพย์เนี่ยน้องจะสานต่อนโยบายของรุ่นพี่พี่อยากทราบว่าสิ่งที่น้องอยากสานต่อมีอะไรบ้างเหรอครับ
ผมอยากสานต่อแค่แบบพวกวิธีการทำงานครับ เพราะว่านโยบายเขาก็ดีกันอยู่แล้วครับ
คือน้องหมายความว่าน้องจะสานต่อวิธีการทำงานก็คือกระบวนการทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเอ่อน้องจะรู้ได้ไงครับว่าวิธีการทำงานของพี่ปีก่อนเนี่ยเป็นยังไง
ก็ศึกษาจากที่ผมเห็นมาจากหลายๆที่ครับ แล้วก็อาจจะถามพวกพี่ๆเขาก็ได้ครับ แบบว่าวิธีการทำงานที่ดีครับ
แล้วก่อนน้องจะเขียนนโยบายนี้น้องได้ศึกษาจากรุ่นพี่มาหรือยังครับ
ศึกษาแล้วครับ
ที่น้องบอกว่านโยบายดีค่ะน้องสนใจในนโยบายไหนของรุ่นพี่ปีก่อนๆค่ะ
ก็พวกการแบบแจกถุงขยะอะไรเงี้ยครับ
คือน้องจะสานต่อนโยบายเรื่องการแจกถุงขยะใช่ไหมครับ
ครับ แต่ก็ไม่แน่นอนเท่าไหร่ครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ
คือนโยบายข้อนี้ก็คืออาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ก็จะสานต่อแบบวิธีการทำงานให้ดีขึ้นไปครับ
งั้นแปลว่าเอ่อน้องจะสานต่อแค่วิธีการทำงานส่วนนโยบายคือน้องกำลังไม่แน่นอนว่าจะทำต่อหรือจะไม่ทำต่อเพราะว่าน้องคิดว่ามันดีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นแปลว่านโยบายทั้งสามข้อเนี่ยมีเพจประชาสัมพันธ์
ครับ
ทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook
ครับ
นโยบายข้อที่สองคือสร้างไลน์เป็นตัวแทนห้องประชาสัมพันธ์เหมือนกันสำหรับปัญหาต่างๆน้องไม่มีนโยบายที่จะพัฒนาคณะสีพินทิพย์เลยเอ่ออย่างนี้น้องจะสามารถพี่ขอใช้คำนี้นะครับน้องจะสามารถนำธงพินทิพย์ขึ้นเสาได้ไหมครับคือน้องไม่มีนโยบายเกี่ยวกับความสะอาดน้องไม่มีนโยบายเกี่ยวกับการดูแลเข้าแถวน้องรู้ไหมครับว่าเกณฑ์การวัดคะแนนคณะสีมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็พวกความสะอาดความระเบียบแถวครับ แล้วก็แค่เนี้ยครับ
โอเคพี่หมายความว่าน้องอ่ะไม่มีนโยบายที่จะพัฒนาเกณฑ์พวกนั้นเลยอย่างที่น้องพูดมาแล้วอย่างเงี้ยน้องจะนำพาพินทิพย์พัฒนาตามวิสัยทัศน์ที่น้องว่ามายังไงเหรอครับ
ผมว่าก็น่าจะมีการแบบประชาสัมพันธ์ในภายหลังครับว่ารณรงค์ให้ทำความสะอาดแล้วก็ยืนแถวให้ตรงครับ
งั้นแปลว่าถ้าน้องเป็นประธานคณะสีแล้วเนี่ยน้องก็จะไปคิดกิจกรรมเพิ่มเติมแต่ก็ไม่ได้เป็นส่วนของนโยบายของน้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วน้องคิดว่าจุดเด่นของตัวน้องขอพี่ขอพูดอย่างนี้แล้วกันจุดเด่นของนโยบายน้องจะมีแค่การประชาสัมพันธ์ในขณะที่ของคนอื่นเป็นนโยบายพัฒนาคณะสีหมดแล้วอย่างนี้น้องจะเชื่อไหมครับว่าน้องจะชนะการเลือกตั้งได้
ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับ
งั้นแปลว่าก่อนที่น้องจะมาลงน้องไม่มั่นใจใช่ไหมครับว่าจะมาเป็นประธานสี
มั่นใจครับ
น้องมั่นใจถูกไหมครับ
ครับ
น้องคิดว่าคนในคณะสีจะเลือกน้องเพราะว่าอะไรครับ
น่าจะเป็นเพราะว่าการตอบคำถามแล้วก็น่าจะเป็น connection ครับ
คือน้องไม่ได้หวังว่าคนในคณะสีจะเลือกจากนโยบาย คือน้องหวังว่าคนในคณะสีจะเลือกน้องจาก connection เท่านั้นเหรอครับ
น่าจะไม่ค่อยมีคนเลือกจากนโยบายครับ
พี่ขอพูดนะครับว่าจุดประสงค์ที่มีนโยบายเนี่ยมันเป็นการพัฒนาขอบเขตไม่ว่าจะเป็นพัฒนาโรงเรียนหรือว่าจะพัฒนาคณะสีนะครับมันคือจุดประสงค์ของการที่มีอยู่ของนโยบายไม่ว่า จะมีหรือไม่มี คนก็จะต้องไม่มันไม่เสมอไปเนาะเรามีนโยบายเพื่อพัฒนาสี มันเปรียบเสมือนเงื่อนไข ก่อนที่คุณจะมาเป็นประธานสี เพราะฉะนั้นน้องคิดว่าจากที่น้องตอบนะครับ คนจะเลือก อาจจะไม่เลือกจากนโยบายงั้นแปลว่าประธานสีก็ไม่จำก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีนโยบายเลยถูกไหมครับ
ไม่เสมอไปครับ
ไม่เสมอไป
ครับ
งั้นแปลว่าถ้ามีผู้ลงสมัคร หรือว่า ถ้าน้องไม่จำเป็นต้องมีนโยบาย น้องก็จะไม่ทำมาเลยใช่ไหมครับ แล้วน้องก็จะคิดว่าน้องก็อาจจะชนะการเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
โอเคครับ
พี่ขอย้อนไปนโยบายข้อที่สองนะที่บอกว่าสร้างรายกลุ่มหัวหน้าหรือตัวแทนห้อง อันนี้คือเอาแค่ภายในคณะสีถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าที่แจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นภายในคณะสีเนี่ยได้ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็ส่วนร่วมหรือว่าเป็นแค่เรื่องของส่วนรวมอย่างเดียวคะ
น่าจะเป็นพวกส่วนรวมครับ ที่เกี่ยวกับคณะสีครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนแจ้งปัญหาส่วนตัวมาที่เกี่ยวกับคณะสีอะค่ะอย่างเช่นมีการทะเลาะกันในคณะสี
ถ้าอันไหนช่วยได้ก็เต็มใจช่วยครับ
น้องใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแยกปัญหาว่าน้องจะช่วยได้หรือน้องช่วยไม่ได้หรอครับ
ก็ถ้าเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับคณะสีก็ยินดีช่วยครับ แต่ถ้าเป็นปัญหาแบบภายนอกอย่างอื่นนะแต่ก็ต้องดูความแบบต้องประเมินก่อนครับว่าจะช่วยได้หรือไม่ครับ
น้องยกตัวอย่างปัญหาที่น้องสามารถช่วยได้และช่วยไม่ได้ได้ไหมครับ
ก็ปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะช่วยหาได้ครับ แต่ถ้าเป็นแบบปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยก็ต้องดูอีกทีครับ
โอเคครับ
น้องบอกว่าที่จะช่วยเนี่ยอย่างเช่นน้องยกตัวอย่างมาว่าขาดแคลนอุปกรณ์ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเขาขาดแคลนอุปกรณ์จริงๆเนี่ยน้องจะไปเอางบจากไหนเหรอคะ
ก็น่าจะพวกแบบของงบหรือไม่ก็งบในห้องครับ
โอเคคำถามสุดท้ายของนโยบายนะครับ พี่อยากรู้ว่าน้องใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวชี้วัดเพื่อที่จะคิดนโยบายทั้งสามข้อนี้เหรอครับ
น่าจะเป็นความสำคัญที่ให้ความสำคัญแก่พวกแบบกิจกรรมต่างๆ หรือไม่ก็พวก Open House ครับ
แต่อันนี้พี่ขออนุญาตย้ำนิดนึงนะครับ ความสำคัญของกิจกรรมก็สำคัญเหมือนกัน แต่การพัฒนาคณะสีก็มีความสำคัญเหมือนกัน แต่น้องไม่มีนโยบายที่พัฒนาคณะสีเลย แล้วอย่างนี้ มันจะเป็นไปตามที่น้องพูดไหมครับ เป็นไปตามเกณฑ์ที่น้องพูดไหมครับ นั่นก็คือพัฒนา
น่าจะเป็นไปครับ เพราะว่าถ้าผมได้เป็นก็น่าจะมีหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงได้ครับ
โอเคครับ
ที่พี่ขอย้อนไปเรื่องขาดเอ่องบที่น้องพูดมานะคะที่น้องบอกว่างบจากในห้องอะค่ะเพื่อนๆในห้องน้องยินดีที่จะเอางบในห้องมาพัฒนาสีไหมคะ
ก็ยินดีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตังของห้องครับแบบที่เขาเก็บกันมานานแล้วครับ
อันนี้น้องได้ถามความสมัครใจเพื่อนหรือยังคะ
ถามแล้วครับ
แล้วก็ทีมงานที่น้องว่ามาเนี่ยที่คุมทั้งสามเพจอะก็คือมีแค่ห้าคน
ใช่ครับ
ถ้ามีการแจ้งปัญหาเข้ามาอย่างเช่นในคณะสีน้องอะมีทั้งหมดหกร้อยคน ถ้าแจ้งปัญหามาแหละครึ่งหนึ่งของคณะสีน้องคือสามร้อยคน น้องคิดว่าน้องจะจัดการไหวเหรอคะในทีมงานห้าคน
ครับ ก็อาจจะไม่ไหวครับ ก็ให้เพื่อนๆช่วยกันได้ครับ
แล้วน้องคิดว่าถ้ามันไม่ไหวเนี่ยน้องจะเพิ่มทีมงานมาทั้งหมดกี่คน
ก็น่าจะเพิ่มมาสักสิบคนครับ
โอเคพี่ขออนุญาตจบเกี่ยวกับคำถามนโยบายนะครับเดี๋ยวพี่อยากฟังวิสัยทัศน์ของน้องเลยครับ
ครับ วิสัยทัศน์ของผมคือ Midfield ครับ มาจากชื่อเล่นของผมเองครับ M คือ Manage ครับ จัดการ ผมจะจัดการปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคณะสีครับ I คือ Important ครับ สำคัญ ผมจะให้ความสำคัญแก่ทุกคนในคณะสีครับ D คือ Determine ครับ มุ่งมั่นครับ ผมจะมุ่งมั่นทำงานที่ได้รับมอบหมายครับ F คือ Fair ครับ ยุติธรรม ผมจะทำงานด้วยความยุติธรรมครับ และซื่อตรง I Intention ความตั้งใจ ผมจะตั้งใจทำงานที่รับมอบหมายอย่างดีที่สุดครับ E Ensure ทำให้มั่นใจ ผมจะทำให้ทุกคนมั่นใจในการทำงานของผมครับ L Leader ผู้นำ ผมจะเป็นผู้นำที่ดีให้แก่ทุกคนครับ และจะพัฒนาคณะสีพิณทิพย์ให้ดีขึ้นครับ D Develop พัฒนา ผมจะพัฒนาคณะสีในด้านต่างๆให้ดีขึ้นครับ
ผู้นำที่ดีในมุมมองของน้องคือยังไงคะ
ก็เป็นคนที่ควบคุมงานต่างๆได้ดีครับ แล้วก็มีคนเชื่อถือเยอะครับ เพราะว่าจะได้ประสานงานได้ดีครับ
พี่ขอถามข้อ F หน่อยนะครับก็คือคำว่า fair ยุติธรรม
ครับ
เอ่อรายละเอียดที่น้องเขียนมาเนี่ยก็คือผมจะทำงานทุกอย่างด้วยความยุติธรรมเพื่อความเท่าเทียมในคณะสีน้องรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความยุติธรรมกับความเท่าเทียมจริงๆแล้วความหมายมันไม่เหมือนกันพี่อยากให้น้องช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับว่าทำไมน้องถึงนำคำว่ายุติธรรมกับความเท่าเทียมไปเขียนในวิสัยทัศน์ข้อเดียวกันหรอครับ
ก็ความยุติธรรมกับความเท่าเทียมก็อาจจะคล้ายๆกันครับ เพราะว่าเราก็ต้องทำให้ทุกคนในคณะสีแบบตัดสินด้วยความยุติธรรมครับ แล้วก็เท่าเท่าเทียมกันครับ ไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งครับ
เอ่อพี่ขออนุญาตพูดเติมนะครับคือมันอาจจะคล้ายกันก็จริงแต่จริงๆแล้วมันไม่คล้ายเลยครับ
ครับ
หมายความว่ายังไงความยุติธรรมเนี่ย ต่อให้มันเท่าเทียมมันก็อาจจะไม่มีความยุติธรรม ต่อให้มันยุติธรรมมันก็อาจจะไม่มีความเท่าเทียมก็ได้
ครับ
น้องก็สามารถเห็นได้ในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารอะไรต่างๆนะครับ คือพี่อยากบอกแค่ว่า ความยุติธรรมแล้วจริงๆอ่ะมันไม่เหมือนกับ คำว่าเท่าเทียม นะครับ เอ่อแล้วก็พี่อยากรู้ว่า ตรง M manage อะครับน้องมีวิธีการจัดการงานยังไงเหรอครับ
ก็พวกแบ่งหน้าที่กันแบบเป็นแต่ละตำแหน่งตำแหน่งเลยครับ
ตำแหน่งอะไรบ้างเหรอครับ
ก็มีหลายๆตำแหน่งครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้จัดการครับ
พี่อยากรู้ด้านไอครับว่าน้องจะให้ความสำคัญกับคณะพิณทิพย์ยังไงและให้ความสำคัญด้านไหน
ก็ความสำคัญพวกการบริหารครับแล้วก็การจัดการปัญหาต่างๆครับ
น้องรู้จะย้อนไปข้อแฟร์นะครับยุติธรรมน้องรู้ใช่ไหมครับว่าตอนม หกเนี่ยถ้าน้องไม่ได้เป็นรับเลือกเป็นประธานคณะสีอะน้องจะมีหน้าที่ในการคุม เกี่ยวกับกีฬาสี
ครับ
และถ้าห้องของน้องเนี่ย กับห้องของห้องคนห้องน้องขออภัยครับห้องน้องกับห้องที่เหลือเนี่ย เกิดความขัดแย้งกันในการที่จะเลือกคุมกีฬานี้คุมกีฬาชนิดนี้และคุมกีฬาชนิดชนิดนี้
ครับ
น้องจะจัดการยังไงครับ
ก็เลือกที่แบบความสามารถของแต่ละคนว่ามีความสามารถด้านไหนดีกว่าครับ
น้องใช้เกณฑ์อะไรในการวัดความสามารถครับ
ก็อยู่ที่คนถนัดครับว่าคนไหนถนัดมากกว่าเก่งกว่าอะไรเงี้ยครับ
และถ้า ทั้งสามทั้งสามห้องเนี่ยถนัดชนิดเดียวกันครับ น้องจะวัดได้ยังไงว่าใครเก่งกว่ากัน
ก็วัดที่ผลงานครับที่แต่ละคนเคยทำ
น้องจะเป็นคนดูผลงานของทุกคนเลยเหรอครับ
ก็อาจจะดูที่ความสมัครใจครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยากทำจริงๆก็ได้ครับ
น้องเอาอะไรวัดครับว่าหลายๆคนอาจ อาจจะไม่ได้อยากทำจริงๆ
ก็ดูที่แต่ละคนบอกครับ
พี่ขออนุญาตย้อนถามจากที่พี่ดัง ถามเมื่อกี้นะครับผมคือน้องตอบว่าจะวัดความสามารถคนจากผลงานถูกไหมครับ
ครับ
งั้นแปลว่าความสามารถที่น้องจะเห็น เนี่ยคือน้องจะเห็นด้วยผลงานแล้วน้องจะไม่คำนึงเลยใช่ไหมครับว่าคนบางคนอาจจะมีความสามารถแต่เขาเพียงแค่ไม่มีผลงาน
ก็หมายถึงแบบว่าผลงานการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุติครับ
สมมตินะครับ ต่อไปนะครับพี่อยาก รู้ว่า E นะครับ ensure ทำให้มั่นใจเนี่ยน้องจะทำยังไงหรอครับให้คนในคณะสีมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในตัวน้องหรอครับ
ก็ถ้าผมได้เป็นก็จะพิสูจน์ตัวเองโดยการแบบการทำงานแบบการประสานงานต่างๆแล้วก็ทำงานให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับ
ข้อจาก D นะครับ develop พัฒนา จากนั้นนโยบายของน้องเนี่ยทั้งสามข้อเนี่ยไม่มีนโยบายข้อไหนเลยที่จะพัฒนาคณะสีน้องจะพัฒนาคณะสีในด้านไหนครับ
ก็ในทุกๆด้านครับ พวกระเบียบแถวกับพวกคะแนน พวกอย่างอื่นต่างๆครับ
น้องรู้ใช่ไหมครับว่าการจัดระเบียบแถวของแต่ละห้องเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากแม้กระทั่งคุณครูประจำชั้นยังจัดไม่ได้เลยน้องจะทำยังไงครับให้ทุกคนเข้าแถวให้ตรง
ก็รณรงค์หรือไม่ก็พวกว่ากล่าวตักเตือนครับ
ถ้าเป็นในระดับรุ่นพี่ของน้องน้องจะว่ากล่าวตักเตือนเลยเหรอครับ
ไม่ครับก็บอกให้พี่เขาได้รู้ครับ
และถ้าพี่เขาไม่ปฏิบัติตามล่ะครับ
ก็ขอให้พี่เขาปฏิบัติตามครับ
ขอย้อนไปข้อ manage นะคะ คือน้องบอกว่าน้องจะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยด้วยความละเอียดถี่ถ้วน พี่อยากพี่อยากรู้ว่าน้องพอทราบถึงปัญหาที่ผ่านมาที่น้องเล็งเห็นแบบมีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็แบบการจัดการที่บกพร่องครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ทั่วถึงทุกคนครับ
พี่ขอทราบปัญหาที่เกิดขึ้นที่น้องเห็นแบบว่าเป็นเรื่องๆเลยได้ไหมคะว่าเรื่องอะไรที่น้องเห็นว่าเป็นปัญหาในคณะสีของตัวเองตอนนี้
ก็การที่แบบพี่บางคนเนี้ยเขาก็คิดกันเองไม่ได้ครับ ก็ต้องถามคนอื่นไปแบบเป็นต่อๆ ไม่สามารถให้คำตอบแบบได้เลยครับ ก็เลยต้องแก้ไขแบบบางอย่างครับ
เอ็นจากข้อ ensure นะครับทำให้มั่นใจ ถ้าสมมติว่าพี่ยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับ ถ้าสมมติโรงเรียนน่ะให้น้องๆทุกคนแต่งชุดนักเรียนทั้งโรงเรียนเลย แต่น้องรับข่าวสารผิดพลาด แจ้งในห้องว่าให้เพื่อนใส่ชุดพละ แล้ววันนั้นเกิดเข้าแถวหน้าเสาธงขึ้นมา น้องจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงครับ เพราะว่าทั้งห้องทั้งโรงเรียนมีแค่ห้องน้องที่ใส่ชุดพละเท่านั้น
ก็ถ้ามันแก้อะไรไม่ทันแล้วก็ต้องขอโทษคุณครูหรือว่าคนอื่นที่เขาไอ้นี่กันนะครับ
แล้วถ้าเกิดน้องทำผิดพลาดในรอบที่สองแล้ว น้องคิดว่าคนในคณะสีจะมีความเชื่อมั่นในตัวน้องอยู่ไหมครับ
ก็อาจจะไม่มีครับ แต่ก็ต้องขอโอกาสให้ผมแก้ตัวอีกครับ
พี่อยากรู้มุมมองของน้องต่อคนในคณะสีของน้องอะค่ะ
ก็แบบ ก็ทุกคนก็มีความสามารถของตัวเองครับ ก็อยากให้แบบการบริหารที่ดีครับ ไปบริหารทุกคนให้เท่าเท่าเทียมกันครับ
โอเคนะครับผมคำถามสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะปิดการสัมภาษณ์เอ่อน้องคิดว่าตัวน้องมีความเป็นภาวะผู้นำพอหรือยังครับ
ผมว่าผมมีความเป็นผู้นำพอแล้วครับ
แล้วน้องคิดว่าน้องพร้อมที่จะเป็นประธานสีคณะสีพินทิพย์ไหมครับไม่ว่าจะด้วยวิสัยทัศน์ไม่ว่าจะด้วยนโยบายไม่ว่าจะด้วยจิตใจไม่ว่าจะด้วยความพร้อมของน้องน้องคิดว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยน้องคิดว่าน้องพร้อมที่จะเป็นหรือยังครับ
พร้อมครับ
โอเคครับผมก็พี่ขออนุญาตปิดการสัมภาษณ์แค่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณน้องมิดฟิลด์มากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับโอ้ครับครับครับขอบคุณน้องมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
พีชนน
น้องครับรบกวนลงเวลาออกให้พี่ก่อนนะ มันพูดยาว
เดี๋ยวแค่รับเอาที่ปิดกระทรวง
แก้ไหม